สวัสดีครับผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลกับทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยครับสำหรับวันพุธนี้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันพุธนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึงนะครับเพราะว่าเราต้องบอกตรงนะว่าผมได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับผมจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมกลุ่มนักธุรกิจในจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่มีการรวมตัวกันเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนักธุรกิจเนี่ยก็จะมา Company Visit เรานะครับผมก็คือมาเยี่ยมชมธุรกิจเรามาเยี่ยมชมบริษัทเรานะครับผมเนาะแล้วก็เป็นการสานในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของ connection ด้วยนะครับผมเนาะก็เลยคลิปนี้นะครับจะถ่ายบรรยากาศสุดพิเศษวันนี้ไว้นะครับผมเป็นความประทับใจของบริษัทนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นในวันนี้บ้างนะฮะ บริษัทเราครับผมมี อยู่สองที่ที่นี่ครับจะเป็นจุดรับซื้อครับจะมีพื้นที่ประมาณสองไร่นะครับผมเนาะแล้วก็เป็นโกดังคุมเต็มพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีวัดป่าแดงตรงนั้นจะเป็นโรงงานบดย่อยแล้วก็จะเป็นตัว ลานล้างลานตากขนาดใหญ่นะครับผม
เปิดแมสพ่อดู
<laughs> อะไรรถใหญ่เหล็กอะไรรถเกี่ยวนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นฟีดจากของหน่วยงานราชการพวกโต๊ะเก้าอี้สำนักงานต่างๆนะครับผมต่อมาครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับจะมีพวกไมโครเวฟนะครับผมกาต้มน้ำร้อนนะครับตู้น้ำเย็นตู้ทำความเย็นต่างๆนะครับผมไฟสปอตไลท์พวกนี้ได้หมดเลยนะฮะ อย่างพวกเก้าอี้เลคเชอร์เก้าอี้สำนักงานต่างๆนะครับผมบริษัทเรานะครับก็รับทั้งหมดเลยนะครับผม พลาสติกที่อยู่ในกองด้านนี้ครับผมตัวนี้ที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราครับตั้งแต่เราตื่นเช้ามาครับขายได้ทั้งหมดเลยน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานต่างๆนะครับตื่นมากินข้าวเสร็จนะครับผมพวกกล่องอาหาร Delivery หรือแก้วกาแฟที่เราดื่มกันนะครับพวกนี้ก็สามารถขายเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั้งหมดนะครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะเหลือแค่ลูกเดียว ลูกนึงเนี่ยจะหนักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมไม่ต่ำกว่านั้นครับผม ใช่ครับเหตุผลที่ต้องอัดก็เพราะว่าเวลาโหลดขึ้นรถสิบล้อครับผมมันจะได้ทำน้ำหนักได้ไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็นกระดาษฟูๆเนี่ยใส่คารถสิบล้อนึงเนี่ยมันจะได้ประมาณแค่ห้าตันถึงหกตัน พลาสติกอันนี้ครับจะจะเริ่มเห็นภาพชัดแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นจุกพลาสติกจะเป็นพวกตระกูลของเป่าต่างๆแกลงแกลลอนทุกอย่างได้หมด ได้หมดทุกอย่างเลยครับ ครับผมถ้าเป็นไฮเนเก้นลังละสิบเอ็ดแล้วก็ถ้าเป็นลีโอลังละสิบบาทครับผม ร้อยสี่สิบกิโลขึ้นไปครับพี่บัตรใช่ครับ ถ้าเกิดต่ำกว่านี้ครับก็คือโรงงานจะตีออก ใช่ครับอยากมาขายเงี้ยบางคนเขาจะกังวลในเรื่องของยางรั่วความสกปรกต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งของเราเนี่ยตอนนี้คือสเปซเคลียร์ทั้งหมด ใช่ครับแล้วก็ ทำแป้งเลยไม่เหม็น
เอาวิดีโอวิดีโอโอ้ยเก่งใจคุ้มเลยเนี่ยทุกอย่างเลย
พูดว่าอะไรครับ ให้พูดว่าอะไรครับ
วิดีโอพูดว่าไงดีครับคุณเก่ง
พูด ซี ดับเบิลยู พูด ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับ ซี ดับเบิลยู นะครับ หนึ่งสองสาม ซี ดับเบิลยู
ก็จะมีพวกคอนโซลพวกอะไรที่เป็นพลาสติกอะค่ะ
ซากก็รับ
ซากก็รับ
ซากก็รับแล้วก็มีทีมงานเข้าไป ถนัดมากครับเรื่องการ
ก็บรรยากาศสุดประทับใจของวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆกลุ่มนักธุรกิจ BOLD Leader นะครับจาก บี เอ็น ไอ นะครับผมที่ได้ให้เกียรตินะครับผมมา Company Visit บริษัทเรานะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้เปิดบ้านต้อนรับแขกมาประมาณสักปีสองปีเนาะก็เป็นครั้งแรกในรอบปีสองปีเลย ซึ่งวันนี้ประทับใจมากๆนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับได้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้เยี่ยมชมธุรกิจของเรา ได้ดูในเรื่องของเทคโนโลยีกับ Facility ของเรานะครับผมก็จะได้เป็นการทำ branding ไปในตัวด้วยเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับและที่สำคัญนะครับก็ฝากติดตามในทุกคอนเทนต์ของบริษัทด้วยนะครับผมฝากติดตามในทุกช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube หรือช่องทางต่างๆของบริษัทก็ฝากติดตามด้วยนะครับงั้นสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ